ครับสำหรับท่านที่จะ ทำ Mirror Link นะครับ หรือว่าเอาภาพจากโทรศัพท์ขึ้นหน้าจอนะครับ ก็ ถ้าเป็น Sony สักรุ่นหนึ่งครับผมจำไม่ได้ แล้วก็เป็น Samsung น่าจะเป็น เอส เจ็ด กับ Note เจ็ด นะครับ ที่มันจะมีแอปรองรับเลยนะครับผม แต่ของ iOS น่าจะยังไม่มีนะครับ เท่าที่ผมทราบนะฮะ ก็ถ้าจะเป็น เอ่อ iOS ก็ Apple นะครับ ก็ต้องไปซื้อสายนะครับ อันแรกก็คือ เอ วี อ่า Lightning Adapter HDMI นะครับ ก็จะเป็น HDMI ปกติ นะครับ รูใหญ่นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะต้องเป็นไมโครนะครับผม นะฮะ ก็ซื้ออะแดปเตอร์นี่ สองพันหนึ่ง นะครับ แต่ก่อนอื่นก็ต้องไปอย่าลืมไปปลดล็อกจอก่อนนะครับผม นะฮะ วิธีการทำง่ายๆครับ ก็ เสียบสาย เข้ากับ iPhone นะครับ สักครู่นะครับ ปึ๊บ แล้วก็เสียบเข้าตัวนี้ นะฮะ เรียบร้อย นะครับ แล้วก็ เลือก ที่ HDMI in นะครับ ไม่พบอุปกรณ์ นะฮะ เรียบร้อยขึ้นหน้าจอ นะฮะ จะทำอะไรบ้าง นะครับ ให้ rotate พอเรา rotate ปุ๊บ มันก็เต็มหน้าจอ เนี่ยนะครับพอดีอะแดปเตอร์มันไม่ค่อยดีครับผมต้องไปซื้อสายใหม่ก่อน นี่ ครับ ปกติปุ๊บ เข้า Google Map นะครับ นี่ เต็มหน้าจอ นะครับไปไหน บอกทางได้เลยนะครับ ข้อเสียนิดนึงก็คือเมื่อเวลาต่อสาย มันจะบังหน้าเรานิดนึงนิดเดียวครับแต่ถ้าถ้าคุณไปซื้อหัวเล็กๆมาจะไม่บังก็ได้นะครับ นะฮะแล้วก็ จะดูอะไรอีก YouTube นะครับ เหมือนกัน โรเตทมา
นะครับ ทั้งหมดก็ขอให้เป็นในเรื่องของข้อกฎหมายดีกว่าเนี่ยนะครับ
นี่นะฮะ แล้วก็สำหรับ ท่านพ่อบ้านนะครับเเวลาใช้ Mirror Link นะครับ ก็ระวังนิดนึงนะครับ ดูดูอยู่ไลน์เด้งมันเด้งขึ้นตามนะฮะ Facebook เด้งมันเด้งขึ้นตามนะครับ เด้งผิดจังหวะนี่ก็ มีเรื่องได้นะครับ โอเคครับ ก็ไปซื้อสายกันมา อย่าลืมปลดล็อกก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ